สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลโคป้าอเมริกา สองพันยี่สิบเอ็ด ในเกมที่ สาม ประจำเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนกันหน่อยดีกว่า วันนี้เป็นเกมในกลุ่ม B เริ่มกันที่เวเนซุเอลาก็เสมอกับเอกวาดอร์ไป สอง ประตูต่อ สอง ครับ เกมนี้เอกวาดอร์เนี่ยนำถึง สอง ครั้ง สอง ครานะฮะจากเอดูอาร์ พรีเซโดในนาทีที่ สามสิบเก้า แล้วก็กอนซาโล พาต้านาทีที่ เจ็ดสิบเอ็ด ครับ แต่ว่าก็โดนเวเนเนี่ยตีเสมอได้ทั้ง สอง ครั้งจากเอสสัน คาสเตโลนาทีที่ ห้าสิบเอ็ด แล้วก็โรนัน เฮอร์นันเดสในนาทีที่ เก้าสิบบวกหนึ่ง ครับ ก็เลยแบ่งกันไปทีมละ หนึ่ง คะแนน ส่วนอีกคู่หนึ่งโคลอมเบียก็แพ้ให้กับเปรูไป หนึ่ง ประตูต่อ สอง เกมนี้เปรูได้ สอง ประตูจากเซเกล พีน่าครับยิงเข้าไปนาทีที่ สิบเจ็ด แล้วก็เยลี่มีนาของโคลอมเบียเนี่ยทำเข้าประตูตัวเองนาทีที่ หกสิบสี่ ส่วนโคลอมเบียเนี่ยได้ หนึ่ง ประตูจากจุดโทษของมิเกลบอค่าในนาทีที่ ห้าสิบสาม นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนของกลุ่ม B นะอันดับหนึ่งยังคงเป็นบราซิลที่เก็บไป หก คะแนน อันดับสองโคลอมเบียมี สี่ อันดับสามเปรูมี สาม อันดับสี่เวเนซุเอลามี สอง แล้วก็อันดับที่ห้าเอกวาดอร์มี หนึ่ง คะแนน และเดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปยังคงเป็นเกมที่สามครับวันอังคารที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนตอนตีสี่จะเป็นเกมในกลุ่ม A อุรุกวัยก็จะเจอกับชิลี แล้วก็ตอน เจ็ดโมงเป็นอาร์เจนตินาพบกับปารากวัย